ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องเขียวปี๋ ชาแนลนะครับผม ผมจะพามาหากินครับ วันนี้พามาตกปลาครับผม ตกปลาแถว บ้านครับผม แถวไซเอ็นครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศเลยครับผม นี่ครับผม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับผม นี่ก็เป็นไร่ป่ามันเขา และเป็นไร่ป่ามันนะครับ วันนี้เราก็ มาคนเดียวนะครับผม เราก็มาคนเดียวเลยครับ เพราะว่า เรามาหากับข้าวให้เจ๊มุกนะครับ เดี๋ยวเราก็ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆเลยนะครับ มาดูกันสิว่าวันนี้จะได้ ตัวไหมครับ ว่ามันจะมีตัวไหมครับ ทางก็อาจจะเข้าลึกหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นหลุมด้วยนะครับ มีรอยเดินเข้ามาอยู่ครับผม เราชมกันเรื่อยๆเลยนะครับ ครับผมนี่เราก็มากันต่อเลยครับ นี่ก็เป็นทางไล่ป่ามันนะครับ แล้วก็ ค่อยๆเดินเลาะกันไปนะครับ ผ่านไร่ป่ามันนะครับ เราก็จะถึงแล้วนะครับบ่อ นี่ครับผม ตอนนี้ก็ยังหาทางลงไม่ได้นะครับ ดูปูฮัก นี่ครับผม แล้วก็ ครับผมอันนี้ก็เป็นทางลงนะครับ เราเจอแล้วนะครับ ทางลง ก็ ชันมากเลยนะครับ ปูชันครับ ลื่น นี่ครับผม โอ้ชันมากเลยครับ พี่ไหลเลยครับ อันนี้เราก็ ลงมาถึงแล้วนะครับผม นี่นะครับ หมายสวยมากครับ มีผักบุ้งนะครับผม โอ้ยอดผักบุ้งเต็มเลยครับ เราขอกลับค่อยมาเก็บครับ ตอนนี้เราก็เดินดูหมายกันครับ โอ้หมายสวยมากเลยครับ สวยมากเลยครับหมายครับ เดี๋ยวเราไปหาที่ตกที่ลงกันก่อนนะครับ ครับผมตอนนี้ก็มากันต่อเลยครับ ตอนนี้เราก็ได้ลงไปแล้วนะครับไม้หนึ่งครับ เดี๋ยวรอดูนะครับว่า จะมีตัวให้ลุ้นไหมครับ ว่าวันนี้เราจะได้กับข้าวเย็นไหมครับผม เดี๋ยวไปรับชมกันต่อเลยครับ ครับผมตอนนี้เราก็ ลง คันเบ็ดได้2คันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4:04 นะครับผม ลงไปตั้งแต่3 โมงนะครับ ก็ใช้เวลา1 ชั่วโมงนะครับก็ยังไม่เห็นตัวนะครับผมเดี๋ยวรอลุ้นกันต่อไปครับ ว่าวันนี้เราจะได้กับข้าวเย็นไหมครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเขียวผิวด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปครับ ครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:42 แล้วนะครับแล้วก็ พอมีตัวอยู่ครับพอได้2 ตัวเองครับ มาตั้งแต่3 โมงนะครับ ก็ ถามว่าปลากินไหมก็กินอยู่ครับแต่ก็ไม่ค่อยกินจัดครับ มันก็พอได้สับได้เล่นครับ ก็เดี๋ยวไปรับชมปลานะครับ นี่ครับผมปลาที่ได้มาครับ ครับผม ก็พอได้ คันมือครับพอได้ทอดครับ รอดูครับรอดูกันต่อไปครับตอนนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเขียวปีด้วยนะครับผม ครับผมเราก็มากันต่อเลยครับ ตอนนี้ก็ได้อยู่นะครับผมก็ได้เรื่อยๆครับ แล้วก็ พอได้ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2 กว่าแล้วครับ แล้วก็รอลุ้นกันต่อไปครับ นี่ครับผม รอลุ้นกันต่อไปเลยครับว่ามันจะเป็นยังไงครับ ว่ามันจะได้ไม่ได้ครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศครับ ครับผม เดี๋ยวค่อยไปรับชมกันตอนเย็นนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเขียวปิวด้วยครับ ครับผมก็มากันต่อเลยครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา3 โมง ได้แล้วครับ3 โมงเย็น ก็ถึงเวลาเราต้องเก็บของกลับบ้านนะครับ ก็พอได้กับข้าวเย็นอยู่ครับพอมีตัว พอได้ทอดกินครับผม ก็พามาชมครับว่าวันนี้ได้ผลงานได้เยอะไหมครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องเขียวปีนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปครับ ผมพามาชม ปลาเลยครับ นี่ครับผม นี่ก็เป็นปลา ที่ตกได้วันนี้นะครับ ครับผม ก็ พอมีตัวอยู่ครับ ก็ พอได้กินครับผมยำแรงครับ ก็ จะชอบก็กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผมก็ ฝากไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับผม สวัสดีครับ